สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจับตาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอยู่นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศตอนนี้มันเอ่อมันไม่ปกติเลย
ครับ
มีข้อมูลหลายชิ้นที่ส่งเข้ามาให้เราดู แล้วก็ชี้ไปในทางเดียวกันเลยว่ามีความเคลื่อนไหวทางการทหารที่น่าสนใจมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเบื้องหลังความตึงเครียดที่เราเห็นตามข่าวเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่
ใช่เลยครับ คือภาพที่เราเห็นมันอาจจะเหมือนน้ำนิ่ง ๆ นะครับแต่ข้างใต้นี่คลื่นแรงมากครับ
อืม
สิ่งที่น่าสนใจในข้อมูลชุดนี้ คือมันไม่ได้พูดแค่ว่า ใครทำอะไรที่ไหน แต่มันพยายามจะตอบคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือทำไมยุทธศาสตร์ของเขาถึงได้แข็งกร้าวขนาดนี้
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นแผนการของเขาหน้าตาจะเป็นอย่างไร ซึ่งพอเราเห็นรายละเอียดแล้วต้องบอกว่ามันอืมน่ากังวลจริง ๆ ครับ
งั้นเรามาเริ่มจากภาพใหญ่ที่ทุกคนเห็นกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนเป็นยังไงบ้างคะ
สถานการณ์ตอนนี้ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ มันเหมือนนักมวยสองคนขึ้นเวทีแล้ว
ค่ะ
ยืนจ้องตากันอยู่กลางเวที ง้างหมัดรอ แต่ยังไม่มีใครออกหมัดแรก ข้อมูลที่เราเห็นคือมีการเสริมกำลังเข้ามาในจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาควาย ปราสาทตาเหมือน ช่องอันม้า
ค่ะ
และโดยเฉพาะจุดที่อ่อนไหวที่สุดตอนนี้อย่างภูมะเขือ เราอาจจะไม่รู้จำนวนเป๊ะๆนะครับ แต่รู้ว่ามีการเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญ
การยืนจ้องตากันแบบนี้ในทางทหารเขามีศัพท์เรียกเฉพาะไหมคะ
เขาเรียกว่าสภาวะ stand off ครับ หรือการคุมเชิงกันอยู่ มันเป็นสภาวะที่เปราะบางมาก
เปราะบางมาก
ใช่ครับ คือต่างฝ่ายต่างพร้อมเต็มที่ ทหารในระดับปฏิบัติการนี่พร้อมบวกตลอดเวลาเลย เราเห็นได้จากโซเชียลมีเดียฝั่งกัมพูชา
อ๋อ ค่ะ
พี่ทหารแนวหน้าโพสต์ข้อความกันคึกคักมาก ทำนองว่าพร้อมรบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รอแค่คำสั่งเดียว คือใจไปแล้ว
ใจไปแล้ว
แต่เชือกที่รั้งคอพวกเขาไว้คือคำสั่งจากรัฐบาล หรือผู้มีอำนาจในระดับนโยบายที่ยังไม่อยากให้เกิดเรื่อง
เหมือนมีความขัดแย้งกันเองอยู่ข้างในเลยนะคะ ระหว่างทหารที่อยากจะลุยกับเอ่อนักการเมืองที่ยังชั่งน้ำหนักอยู่
ถูกต้องเลยครับ ทหารในพื้นที่อาจจะมองแค่สมรภูมิตรงหน้า ศักดิ์ศรี หรือความได้เปรียบทางยุทธวิธี แต่รัฐบาลต้องมองภาพใหญ่กว่านั้นเยอะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ผลกระทบทางเศรษฐกิจ ภาพลักษณ์ในเวทีโลก มันเลยเกิดสภาวะที่แนวหน้าตึงเปรี้ย แต่เบื้องหลังยังนิ่ง ๆ กันอยู่
ซึ่งภาวะแบบนี้เนี่ยแหละค่ะที่อันตราย
อันตรายมากครับ เพราะมันอาจจะเกิดการปะทุจากความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อย ๆ หรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดของคนไม่กี่คนได้เลย
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพความตึงเครียดที่เหมือนรอวันระเบิดแล้ว ทีนี้อะไรคือเชื้อไฟที่ทำให้สถานการณ์มันมาถึงจุดนี้ได้ล่ะคะ จากข้อมูลที่เรามีมันชี้ไปที่แนวคิดหรือคำสั่งอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ ข้อมูลที่เราได้มามันอ้างถึงแนวคิดทางทหารที่ถูกปลูกฝังกันมานานในระดับสั่งการ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงก็ต้องบอกว่ามันน่ากลัวมาก
ค่ะ
มันเป็นแนวคิดที่สรุปได้เป็นประโยคสั้นๆว่า ถ้ายึดไม่ได้ก็ทำลายทิ้งซะ
เดี๋ยวนะคะ ถ้ายึดได้ไม่ได้ก็ทำลายทิ้ง นี่คือคำสั่งจริงๆเหรอคะ มันฟังดูแบบสุดโต่งมาก
จากข้อมูลที่ได้รับมานะครับ มันอ้างว่าเป็นคำสั่งที่เคยออกมาจากปากของฮุนเซนในอดีตที่ส่งต่อไปยังผู้บัญชาการในแนวหน้า
โห
แนวคิดนี้มันไม่ใช่แค่การสู้รบเพื่อเอาชนะ แต่มันคือการเดิมพันทุกอย่างบนโต๊ะเลย มันเป็นการส่งสารไปถึงฝ่ายตรงข้ามแบบชัดๆว่า ถ้าที่ตรงนี้ไม่ใช่ของฉัน มันก็ต้องไม่มีใครได้ไป
โห มันไม่ใช่แค่ยุทธศาสตร์การรบแล้วแต่มันเป็นเรื่องทางจิตวิทยาล้วนๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ในประวัติศาสตร์การทหารเราเรียกยุทธศาสตร์แบบนี้ว่า scorched earth หรือแผ่นดินไหม้
แผ่นดินไหม้
คือการทำลายทุกอย่างไม่ให้ศัตรูเอาไปใช้ประโยชน์ได้ แต่นี่มันถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น เพราะเป้าหมายที่ถูกพูดถึงในข้อมูล ไม่ใช่แค่คลังเสบียง หรือสะพาน แต่เป็นโบราณสถาน เป็นมรดกทางวัฒนธรรม
มีตัวอย่างที่ชัดเจนไหมคะว่าแนวคิดนี้มันเคยถูกนำมาใช้หรือเกือบจะถูกนำมาใช้จริง
มีครับ และมันก็สอดคล้องกับข่าวที่เราเคยได้ยินกันมา ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือกรณีปราสาทตาเหมือน
ๆ อืม
ข้อมูลระบุเลยว่า มีแผนสำรองไว้ว่า ถ้าหากการเข้ายึดตัวปราสาทล้มเหลว หรือทำไม่ได้ตามเป้า ก็จะใช้จรวดหลายลำกล้องอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ระดมยิงเข้าไป เพื่อทำลายตัวปราสาททิ้ง
โอ้โห
ซึ่งมันก็ไปตรงกับข้อมูลที่กองทัพภาคที่สองของไทย เคยออกมายืนยันว่า เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มีการยิงอาวุธเข้ามาในพื้นที่ปราสาทตาเหมือนจริงๆ มันทำให้แนวคิดทำลายทิ้งนี้ ดูไม่ใช่แค่เรื่องเล่าอีกต่อไปครับ
การเลือกเป้าหมายเป็นโบราณสถานนี่มันโหดร้ายมากนะคะ มันเหมือนกับการลบประวัติศาสตร์ทิ้งไปเลย
มันยิ่งกว่านั้นอีกครับ เพราะมันคือการราดน้ำมันเข้ากองไฟของความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ที่มีอยู่แล้วให้รุนแรงขึ้นไปอีก
ค่ะ
มันเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นเรื่องของรากเหง้าและศักดิ์ศรีของชาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีใครยอมใคร และอันตรายอย่างยิ่ง
พอพูดถึงเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็เป็นเรื่องศักดิ์ศรีของชาติ มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงภูมะเขือ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นสมรภูมิที่ร้อนที่สุด ทั้งในพื้นที่จริงแล้วก็ในโลกออนไลน์ด้วย
ใช่ครับ ที่ชัดเจนที่สุด ว่าถ้าแนวคิดยึดไม่ได้ก็ทำลาย ถูกนำมาใช้จริง แผนการรบมันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
แล้วแผนที่ว่ามันเป็นยังไงคะ ถ้าเกิดการรบยกที่สองขึ้นมาจริง ๆ เขาจะปลุกภูมะเขือด้วยวิธีไหน
แผนที่ถูกประเมินไว้ในข้อมูลค่อนข้างละเอียดและน่ากลัวมากครับเขาแบ่งเป็นสองขั้นตอนชัดเจน
สองขั้นตอนเลยเหรอคะ
ครับ ขั้นตอนแรกคือการเตรียมพื้นที่ด้วยการระดมยิงปูพรมด้วยจรวดหลายลำกล้องแบบไม่ยั้ง
อืม
เป้าหมายคือทำลายแนวป้องกัน ขวัญกำลังใจ และสร้างความสับสนวุ่นวายให้ได้มากที่สุด ก่อนที่ทหารราบจะเข้าไป
จรวดที่ว่านี่พอจะระบุได้ไหมคะว่าเป็นประเภทไหนเพื่อให้เห็นภาพความรุนแรง
ข้อมูลระบุชัดเจนเลยครับ และการเลือกใช้อาวุธของเขานี่น่าสนใจมาก
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การเอาของเก่ามาใช้ แต่มันบอกถึงยุทธวิธีของเขาด้วย คือมีทั้งจรวด อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ของเช็ก พี เอส แอล ศูนย์สาม และที่สำคัญคือ Type เก้าสิบ บี ที่ผลิตจากจีน
อ๋อ
ซึ่งแหล่งข่าวระบุว่ามันมีความแม่นยำสูงกับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด รุ่นเก่าๆมาก การมีจรวดที่แม่นยำสูงอยู่ในแผง มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่แค่การยิงสุ่มๆ เพื่อให้เกิดเสียงดัง แต่มันอาจหมายถึงการเล็งเป้าหมายเฉพาะจุด
ค่ะ
เช่น บังเกอร์ หรือป้อมสังเกตการณ์มันคือแผนที่ผสมระหว่างการทำลายล้างแบบวงกว้าง กับการโจมตีแบบแม่นยำ
แค่ขั้นตอนแรกก็หนักหนาสาหัสแล้ว แล้วขั้นตอนที่สองล่ะคะ หลังจากปูพรมด้วยจรวดแล้วจะทำยังไงต่อ
ขั้นตอนที่สองคือส่วนที่โหดร้ายที่สุดครับ คือการส่งทหารราบเข้ายึดพื้นที่ด้วยยุทธวิธีที่เรียกว่าคลื่นมนุษย์หรือ human wave
คลื่นมนุษย์ ฟังดูเหมือนในหนังสงครามโลกเลยนะคะ
มันคือแบบนั้นเลยครับ คือการใช้ความได้เปรียบด้านจำนวนคนเข้าว่ายอมแลกกับการสูญเสียที่สูงลิ่วเพื่อยึดพื้นที่ให้ได้
โห
ภาพที่ถูกอธิบายไว้คือ แถวหน้าล้ม แถวสองวิ่งข้ามไป แถวสองล้ม แถวสามก็ตามมา
อือหือ
บุกเข้ามาเป็นระลอกแล้วระลอกเล่าจนกว่าฝ่ายตั้งรับจะต้านไม่ไหว ข้อมูลยังระบุด้วยว่าอาจจะมีการใช้ทหารผ่านศึกเขมรแดงเก่า ที่มีความชำนาญการรบในพื้นที่ป่าเขาสูง มาเป็นหน่วยทะลวงฟัน
ค่ะ
ในระลอกแรกๆ เพราะคนกลุ่มนี้มีความทรหดอดทน และไม่กลัวตาย
การใช้ยุทธวิธีแบบนี้ในยุคปัจจุบัน มันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรคะในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ
มันสะท้อนถึงความคิดที่มองว่าชีวิตของกำลังพลเป็นแค่ทรัพยากรที่ใช้และหมดไปได้ เป็นแนวคิดการทำสงครามแบบเก่าที่นองเลือดมากๆ
ค่ะ
และมันยังบอกเราด้วยว่าเป้าหมายที่อยู่ตรงหน้าสำคัญถึงขนาดที่ว่า พวกเขายอมจ่ายในราคาที่แพงมหาศาลเพื่อให้ได้มันมา ซึ่งมันก็พาเราย้อนกลับไปที่คำถามเดิม
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นภูมะเขือทำไมที่นี่ถึงสำคัญขนาดนั้น
นั่นสิคะ ทำไมต้องเป็นที่นี่ มันเป็นแค่เนินเขาหินธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า
นี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับ เพราะความขัดแย้งในปัจจุบัน มันไม่ได้สู้กันแค่ในสนามรบจริงอีกต่อไปแล้ว
อืม
มันมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ information warfare
หมายความว่าภูมะเขือกลายเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างไปแล้วเหรอคะ
ถูกต้องครับ แรกเริ่มเดิมทีตอนที่มีภาพของภูมะเขือเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์เนี่ย ฝั่งกัมพูชาจำนวนมาก เชื่อว่ามันเป็นภาพปลอม
อ๋อค่ะ
เป็นภาพที่ฝ่ายไทยสร้างขึ้นด้วย เอ ไอ เพื่อหวังผลทางการเมือง แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันเริ่มมีภาพจากหลายมุมมากขึ้น มีคลิปวิดีโอ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือมีบุคคลสำคัญและอินฟลูเอนเซอร์ของฝั่งไทย เดินทางไปที่นั่นจริง ๆ ไปถ่ายรูปไปไลฟ์สด
ทำให้การปฏิเสธว่าเป็นของปลอมมันทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ มันกลายเป็นหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ และในวินาทีที่คนในประเทศของเขา เริ่มปักใจเชื่อว่า ภูมะเขือมีอยู่จริงและอยู่ในฝั่งไทย เรื่องมันก็เปลี่ยนไปทันที
อืม
จากประเด็นข้อพิพาทชายแดนธรรมดา มันกลายเป็นเรื่องของการเสียหน้า และศักดิ์ศรีของชาติที่ถูกท้าทายผ่านภาพถ่ายไม่กี่ภาพในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
แรงกดดันมหาศาลจากสังคมออนไลน์นี่แหละครับ ที่อาจจะเป็นตัวเร่งให้แนวคิดสุดโต่งอย่างยึดไม่ได้ก็ทำลาย ถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาอย่างจริงจัง เพราะมันกลายเป็นพื้นที่ที่พวกเขาเสียหน้าไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
น่าทึ่งนะคะที่เรื่องมันบานปลายมาจากภาพในอินเทอร์เน็ตได้ขนาดนี้ แล้วในฝั่งของเราล่ะคะ เมื่อเห็นการเตรียมการและแรงกดดันขนาดนั้น ฝ่ายไทยเรามีท่าทีหรือเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
จากข้อมูลที่มีอยู่นะครับ ท่าทีของฝ่ายไทยค่อนข้างชัดเจนและสุขุมครับ คือเรารู้เราเห็นการเคลื่อนไหวทั้งหมด
ค่ะ
และเราก็มีการเตรียมความพร้อมในพื้นที่ของเรามานานแล้ว มีการตั้งป้อมค่าย มีการวางกำลังป้องกันอย่างแน่นหนา คือไม่ได้ตื่นตระหนกหรือเกรงกลัวอะไร
แนวทางของเราคืออะไรคะ ตั้งรับหรือว่าเตรียมชิงลงมือก่อน
แนวทางหลักของเราคือการตั้งรับอย่างเหนียวแน่นครับ และยุทธศาสตร์สำคัญคือ รอให้อีกฝ่ายเป็นคนเปิดก่อน
อ๋อ
เราจะไม่ใช่ฝ่ายที่เริ่มต้นความขัดแย้ง ซึ่งในทางการเมืองระหว่างประเทศ ถือว่าเป็นท่าทีที่ฉลาดมาก เพราะมันจะทำให้เรามีความชอบธรรม และไม่ถูกประชาคมโลกประณามว่าเป็นฝ่ายรุกราน
แต่มันก็มีความเสี่ยงใช่ไหมคะ การรอให้เขาลงมือก่อน
เป็นความเสี่ยงที่สูงมากครับ มันคือดาบสองคม
ค่ะ
การตั้งรับแบบนี้เท่ากับเรายอมให้เขาได้เปรียบจากการโจมตีก่อน หรือที่เรียกว่า first strike
อืม
ซึ่งการโจมตีระลอกแรก โดยเฉพาะถ้ามาตามแผนที่เราคุยกัน คือการระดมยิงด้วยจรวดอย่างหนัก มันสามารถสร้างความเสียหายกับแนวป้องกันและกำลังพลของเราได้มหาศาลเลยทีเดียว
ค่ะ
ดังนั้นมันจึงเป็นการบริหารความเสี่ยงที่ต้องอาศัยการข่าวที่แม่นยำและการเตรียมพร้อมในระดับสูงสุด เพื่อลดความเสียหายจากการโจมตีระลอกแรก ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ฟังทั้งหมดแล้ว เหมือนเรากำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายบางๆเลยนะคะ ถ้าจะสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ ภาพที่เห็นก็คือความขัดแย้งที่ถูกขับเคลื่อนด้วยยุทธศาสตร์สองทางเลือกที่แข็งกร้าวมากของกัมพูชา
ครับ
หนึ่งคือต้องเข้ายึดพื้นที่เป้าหมายให้ได้ และถ้าทำไม่ได้ทางเลือกที่สองก็คือพร้อมที่จะทำลายเป้าหมายนั้นทิ้งไปเลย โดยมีภูมะเขือเป็นสมรภูมิเชิงสัญลักษณ์ที่อาจกลายเป็นจุดแตกหักได้ทุกเมื่อ
ใช่ครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมันได้ฉายภาพแผนการทางทหารที่เฉพาะเจาะจงและดุดันอย่างยิ่ง คำถามสำคัญในตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่ว่า พวกเขามีขีดความสามารถที่จะทำตามแผนนั้นได้หรือไม่
อื อืม
เพราะจากอาวุธและการเตรียมการมันก็ชัดเจนว่าพวกเขามีความตั้งใจจริง
แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นก็คือ
คำถามที่น่าขบคิดและน่ากลัวกว่านั้นก็คือ อะไรคือเส้นแบ่งสุดท้ายหรือตัวกระตุ้นทางการเมืองที่มองไม่เห็น ที่จะเปลี่ยนแผนการบนกระดาษเหล่านี้ให้กลายเป็นปฏิบัติการจริง
ค่ะ
อะไรคือจุดที่หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเผลอล้ำเส้นไปแล้ว จะทำให้การเตรียมการทั้งหมดนี้ถูกนำมาใช้งานจริงในทันที นี่คือคำถามที่เราต้องจับตามองกันอย่างไม่กระพริบตาครับ